อุ้ย
ไม่หาโทษนะ
อ๋อ เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยบ่อเกลือมีดูดิบ่อเกลือมีทานน้ำแบบเนี้ย
บ่อเกลือ
สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ปตทพิษโลก
วันนี้พวกเรามาออกทริปกับ
W800 นี่
แต่ด้วยความอ่อนแอของ
ของคนซ้อนและคนขับดิ ทั้งคู่เลยอ่ะ ยกมาขี่ดีกว่า
คบไม่ได้นะ
เดี๋ยวตามไปดูว่าเราจะไปไหนกันบ้าง
เดี๋ยวก็รู้
เดี๋ยวก็รู้จะสวยเปล่า
กินอย่างเดียวเลยอ่ะ คุณอย่าคิดว่าเราจะหยุดง่ายๆ เรื่องกินเราจริงจัง
หยุ ดตอนนอน
ถ้าได้ยินเสียงบึ้มๆนะ
พี่เปิ้ล
มาแล้ว
หน้าแดงหน้าดำหมดแล้ววันนั้นพอดีฉันลงรถไม่ต้องเติมแป้งถ่ายรูปได้เลย
นี่คือเคล็ดลับออกทริปยังไงเลขไม่ไม่เดิน เงาวับ
ยกสิ ลงหน้าไปก่อนเลย
ถึงที่พักแล้วชิคอินน่าน นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นสปันแล้ว โอ้ยดูที่พักในราคากี่บาท
500 บาท
500 บาทได้อย่างนี้เลยเหรอ มีรูปหัวใจด้วยหืมตดเหรอ มาแล้ว
ไข่ยักษ์เมืองน่าน
เฮ้ย ไปซื้อที่ไหนอ่ะ
ที่น่านนี่ไงพันอยู่เนี่ย
รอ
เที่ยวตัวฉันดิ
เออ ใหญ่จริง ตอนนี้เราอยู่อุ่นไอน่าน ข้างวัดภูมินทร์เนาะ
ข้างวัดฝั่งนู้นเป็นวัดภูมินทร์
กินข้าวเปล่า
กินดินี่ไงวัดภูมินทร์อยู่นู้น
โอ้ชิลเนาะ
เออ
บีผู้ใหญ่โอ้ ขอบคุณแบงค์ลอยค่ะ
ขอบคุณแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยลานอุ่นไอน่าน เขาเรียกว่าเป็นลานรับประทานอาหาร
ดู FC
โอ้อบในโอ่งเลยเหรอคะ
ไข่โอ่งครับ
ขายตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวละ160ครับ
อันนี้เรียกว่าอะไรคะ
ไข่ป่ามจ้า
ไข่ปลา
ไข่มดแดงค่ะ
ขบวดอันหนึ่งครับ
40จ้าชีสสติ๊ก15จ้าชีสบอล10 บาทจ้า
เอาอย่างละสองครับ
สองล้านเลยนะเจ้า
เอาไส้100โบราณเย็นหวานน้อย
ซื้อคล้ายๆกันหมดเลย
ไม่ใช่หาอยากเลยไข่อบโอ่ง
ใครอยากมาพอสักกำ ของลำลำสปามากมี ใครเคยมาแล้วบอกที น่านมีของดีๆมากมาย
จะ9 โมงแล้วเตรียมตัวล้อหมุน
เห็น ตอนนี้เรามาถึงวัดศรีมงคล
วัดศรีมงคลวัดกง
สวยมากอ่ะ
ถ้าเขาไม่เกี่ยวข้าวอ่ะสวยมากเลยวิวเนี้ย
ร้านนาแปลกๆอะ
นะ
เฮ้ยต้องมานะคุณอะไรพลุงพลังไปหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เรา สายขน
อุ้ยทุกคนโหเลิศเลอ perfect สวยกว่าที่กล้องเห็นอีกแล้วอะ คนที่เขาถ่ายรูปมานาข้าวไม่ใช่
ก็มันเก็บแล้วอ่ะ
นาข้าวตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
มีแต่ฟาง
เอ้ยได้อยู่ตอนนี้กำลังเป็นปลูกผัก
ดอกดาวเรืองแทนแล้วเมื่อก่อนเป็นไม้ไผ่นะมันผุพังหมดแล้ว
เดี๋ยวเขาจะทำใหม่
ทำใหม่เนี่ยเห็นไหมเขาลงแข็งแรงเลย
เสาเลยนะ
ข้างล่างก็เป็นตลาด
อ๋อมีกาแฟด้วย
อันนั้นตลอด
ร้อนตลอด เฮ้ยสวยสวย
ดูดิ
นี่คุณมาวัดคุณไหว้พระบ้างยังเนี่ย
ไปแล้ว
ไหว้ไง
หน้าวัดเลย
คุณถ่ายรูปอย่างเดียวเลยนะ
นี่ผมสายเดินทาง
<laughs> ดูสัมภาระคุณดิ
จากแม่งหนาวแม่งเริ่มร้อนแล้ว
ของเยอะจัด
สายสัมภาระผม
อีกไม่ไกลแล้วใช่ไหม
ไกลอยู่ นั่งสบายแล้ว
ที่นี่ที่ไหน 1715 ดอยภูคา สวยมาก เคยมายัง
เคยมาแล้วหลายรอบ
อ๋อไม่เห็นมีรูปเลย อุ้ย
ยืนแล้ว
<laughs> หนูตัดออกพี่
โอ้กินน้ำเงี้ยวอ่ะ
ข้าวซอยเปล่า
แต่ใครหิวก็กินว่างั้นเนี่ยขวัญถ่ายรูปสัก100 รูป
อร่อยมากเลย 10 บาทเอง หนุ่มไปถ่ายรูปกัน ไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
ไทยหรือ
แต่ว่าช่วงนี้เขาเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วเนาะ สวยมาก
หาเรื่อง
ไม่อยากจะพูดเลยอ่ะ พูดแต่คำว่าสวยมากตลอดเวลาเลยอะกลัวคนดูเบื่อ
พี่โม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
วัดภูเก็ต
อ้าว ถึงภูเก็ตแล้วเหรอ
ใช่แป๊บเดียวเอง ไม่ได้ไกลอย่างที่
อุ้ยสวยอ่ะ วัดภูเก็ตนี่วิวดีมากนะ
ใช่ ลมดีด้วย
อ๋อเขาเก็บเกี่ยวแล้วไง ถ้าหน้าทำนาเนาะจะสวยขนาดไหน
ให้อาหารปลาเนี่ยเทไปเต็มท้องเต็มน้ำเลย
ไหน
ให้อาหารผ่านท่อแป๊บ
อ๋อเออเท่าไหร่อ่ะ
น้ำมันจะเน่าอ่ะเยอะ
10 บาท เอางั้นเฮ้ยกิบเก๋อ่ะ
วิวพาโนรามา
ที่เป็นนาใช่ไหม
ฟาง ไปหากาแฟกินอ่ะเดี๋ยวง่วงแล้วเนี่ย
นี่คุณไม่ดื่มด่ำบรรยากาศก่อนเหรอ
ผมดื่มมาตั้งแต่วัดเมื่อกี้แล้ว <laughs> ดื่มมาทุกวันแล้วเลย ไป
ทำไมคุณดูอ้วนจังคะวันนี้
อ๋อวันนี้ผมแบก backpack
เนี่ยบ่อเกลือ
บ่อเกลือ
บ่อเกลือโบราณ700-800 ปี
บ่อเกลือสินเธา
เฮ้ยบ่อเกลือมีน้ำไม่นี่ด้วยอ่ะเฮ้ยไปดูหน่อยกล้าลงเปล่า
บ่อเกลือใต้
เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยสวยเนาะ
สวยดี
ดูดิบ่อเกลือมีทานน้ำแบบเนี้ยโอ้ตรงนี้หล่อมากขอบอก
ขอทุกตรง อันนี้มันเหมือนพวกเดินป่านะ ใส่คีนนะ
เหมือนพวก backpack อะ
จะมองไม่เห็นดวงใจ
เธอนั้น
มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น
เป็นบ้าแล้ว
ใครอยากมาพอสักกำ
ตอนนี้เราถึงที่สปันแล้วนะ
มากมี ใครเคยมาแล้วบอกที น่านมีของดีๆมากมาย
เข้าทางหนุ่มแบบนี้อันนี้